ผมจึงมั่นใจว่านักบินพยายามจะเอาเครื่องลงทางนี้นะครับ แต่ว่าด้วยการลงที่ เป็นเรื่องของการเกิดเหตุ ก็เลยทำให้เกิดการสูญเสียถึง 5 ชีวิต
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่เหตุเครื่องบินตก สดุดีเจ้าหน้าที่กล้าหาญ สั่งดูแลพิธีอย่างสมเกียรติ วันที่ 15 เมษายน 2568 พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐพันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุเครื่องบินของกองบินตำรวจตกในทะเล ใกล้สนามบินบ่อฝ้ายอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยนายสิทธิชัยสวัสดิ์แสนผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และผู้บัญชาการจากหน่วยต่างๆ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้แสดงความเคารพร่างเจ้าหน้าที่ผู้เสียชีวิต และสดุดีความกล้าหาญของนักบินและลูกเรือทุกนายที่พยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เครื่องตกใส่บ้านเรือนประชาชน โดยหันหัวเครื่องออกสู่ทะเล เหตุการณ์นี้นับเป็นการสูญเสียบุคลากรที่มีความสามารถ 5 นาย และมีผู้บาดเจ็บ 1 นาย ขณะนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหัวหิน
อากาศยานทางอากาศนะครับ ก็ต้องมีการตั้งกรรมการ แล้วก็มีทีมที่จะต้องสอบสวน หาสาเหตุตอนนี้ เรามีความโศกเศร้าเสียใจแล้วก็สลดใจมากกับเหตุที่เกิดและสูญเสียถึง 5 ชีวิต ซึ่งเป็นนักบินในระดับครูการบินนะครับ ต้องเรียนแบบนี้เลย ผมเองก็ตรวจสอบข้อมูลมาหมดแล้วนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกสื่อว่าผมมั่นใจมากๆเลย และต้องขอสดุดีกับผู้เสียชีวิตด้วย คือในลักษณะของการเกิดเหตุเนี่ย เครื่องบินมีการเอียงขวา เอียงขวาอยากให้พี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยมองภาพตามนะคือถ้าเอียงขวานี่ลงบ้านเรือนประชาชน แต่นักบินเนี่ยบังคับเครื่องไปทางซ้าย เพื่อไม่ให้เกิดเหตุที่รุนแรงมากกว่านี้ พอ บิดมาทางซ้ายก็คือทะเล ผมจึงมั่นใจว่านักบินพยายามจะเอาเครื่องลงทางนี้นะครับ แต่ว่าด้วยการลงที่ เป็นเรื่องของการเกิดเหตุ ก็เลยทำให้เกิดการสูญเสียถึง 5 ชีวิต อีกหนึ่งคนอยู่ระหว่างการกู้ชีพที่โรงพยาบาลหัวหินนะครับ อันนี้ อยากจะบอกว่า พฤติการในการ ขับเครื่องบินออกมาเป็นในลักษณะของการหลีกเลี่ยงที่จะเกิดเหตุบ้านเรือนพี่น้องประชาชน ผมเป็นผบ.ตร.ก็อยากจะสดุดีวีรกรรมนี้ของผู้เสียชีวิตนะครับ ส่วนสาเหตุเรามีการสอบสวนแน่นอน เพราะว่าเป็นเรื่อง ขั้นตอนและกระบวนการในเรื่องของการสอบสวนสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็มีการ on ground หรือว่า ground run มีการตรวจสอบก่อนใช้งานอยู่แล้วก็ยังไม่พบอะไรผิดปกติ
ครับ
แล้วเก็บกู้เมื่อไหร่ในส่วนการเก็บกู้
การเก็บกู้เนี่ยผมได้ยืนคุยกันเมื่อกี้แล้วก็มีการประชุมเบื้องต้นแล้ว ก็จะให้ทางทีมสนับสนุนอากาศของตชดหรือสอเนี่ยครับร่วมกับกองบินตำรวจเนี่ยโดยสอเป็นหลักนะครับ ในการดำเนินการเอาเครื่องขึ้นมา แล้วเมื่อกี้ก็ได้มีการซักถามว่าน้ำขึ้นน้ำลง ก็ใช้ทุ่นในการดึงเครื่องบินไว้ ก็การดึงขึ้นเครื่องขึ้นเนี่ยเนื่องจากเป็นเครื่องที่เรามองเป็นเครื่องบินเล็ก แต่เวลาขึ้นเนี่ยไม่ใช่ง่าย ผมคิดว่า1วันอาจจะใช้เวลาอย่างต่ำครับ1วัน นะครับ ซึ่งทางทีมสอเนี่ยก็จะเร่งรีบดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับ ก็ในสภาพพื้นที่เนี่ยการดึงเครื่องขึ้นน้ำขึ้นอาจจะตอนเย็นจะต้องใช้รถเครนยกยังไงเพื่อไม่ให้เกิดการเสียหายของ พยานหลักฐานต่างๆด้วยครับ
มีแนวทางช่วยเหลือครอบครัวยังไงครับ
ก็เป็นเรื่องการเสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้ว เรื่องนี้นะครับ เนื่องจากว่ามีคำสั่งให้ปฏิบัติราชการ แล้วก็อย่างที่ผมนำเรียนนะครับ นักบินหลีกเลี่ยงที่จะลงในพื้นที่ชุมชน ดังนั้นเนี่ยการดูแล สวัสดิการนะครับเงินช่วยเหลือตามสิทธิประโยชน์เนี่ย การปูนบำเหน็จความชอบเนี่ยต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็ดำเนินการตามระเบียบของตำรวจแห่งชาติเนี่ย เป็นปกติ ก็มีการดูแลอย่างเต็มที่เมื่อกี้ก็บอกแล้วครับว่าให้ดูแลอย่างเต็มที่เบื้องต้นเนี่ยศพมีการปฏิบัติการตามขั้นตอนของกฎหมายเรียบร้อย ผมก็บอกให้เร่งรีบนำศพไปไว้ที่โรงพยาบาลหัวหินที่ใกล้ที่สุด แล้วไม่อยากให้เขาตากแดดอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการตรวจทางนิติเวชก็ว่าไป และมีการแจ้งญาติแล้วนะครับ ส่วนการบำเพ็ญกุศลเนี่ยก็ได้หารือกันเบื้องต้นอาจจะนะครับมีการบำเพ็ญกุศลในภาพรวม โดยผู้บัญชาของกองบินและก็สำนักงานชาติก่อนนะครับ และอาจจะต้อง ให้ญาติรับศพไปดำเนินการตามประเพณีเป็นรายบุคคลไป